สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นอยู่แล้วก็น่าสนใจนะครับเราจะนำเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ และในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงรายการนะครับที่จะมีการ on air ในเดือนธันวาคมนี้นะครับถือได้ว่าเป็นรายการเกี่ยวกับการร้องเพลงนะครับที่น่าติดตามมากๆอีกหนึ่งรายการของทางเกาหลีเลยนะครับนั่นก็คือรายการที่มีชื่อว่า Double Trouble นั่นเองนะครับทุกคนรายการนี้นะครับตอนนี้เนี่ยได้มีการเปิดตัวนะครับสิบนักร้องไอดอลที่จะมาเข้าร่วมกับรายการนี้กันแล้วนะครับทุกคนรายการ Double Trouble นะครับถือได้ว่าเป็นรายการวาไรตี้นะครับเป็นรายการน้องใหม่เลยของทางเกาหลีในตอนนี้นะครับโดยรูปแบบของรายการนะครับก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับการร้องเพลงนะครับที่จะนำเอาไอดอลนะครับในวงการ K-pop เนี่ยมาร้องเพลงร่วมกันในรายการนี้นะครับแล้วก็ทำ mission ที่ท้าทายมากๆเลยในรายการ Double Trouble นะครับซึ่งรายการ Double Trouble นะครับถือได้ว่าเป็นรายการเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยที่เป็นโปรเจกต์นะครับ Original Content จากทาง Watcha Streaming นะครับเป็น Streaming Platform ที่กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยในเกาหลีในตอนนี้นะครับซึ่งรายการนี้นะครับ Double Trouble เนี่ยก็จะได้มีการนะครับนำเอานักร้องนะครับถึงสิบคนเลยโดยมีการแบ่งเป็นนักร้องของฝั่งชายและก็ฝั่งหญิงนะครับจำนวนฝั่งละห้าคนนะครับมาร่วมการโชว์การร้องเพลงนะครับในสไตล์ที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ถนัดนะครับโดยจะมีการทำ mission นะครับในแต่ละอาทิตย์นะครับในแต่ละตอนโดยก็จะมีการร้อง duet กันนะครับจากคู่ของตัวเองที่ได้มีการจัดขึ้นมาในรายการนะครับถือได้ว่าเป็นรายการที่น่าติดตามมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบรายการร้องเพลงรายการ Variety Sing Show นะครับรวมไปถึงสิบไอดอลนักร้องนะครับที่นำมาร่วมรายการนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลนะครับเป็นนักร้องไอดอลที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็มีกลุ่มแฟนคลับเนี่ยอยู่มากมายเลยนะครับตอนนี้นะครับทางรายการเนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับสิบไอดอลนักร้องนะครับที่จะร่วมในรายการนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยจากที่ได้เห็นนะครับรายชื่อไอดอลทั้งสิบคนนะครับรวมไปถึงโปสเตอร์เปิดตัวของรายการนี้เนี่ยก็ต่างตื่นเต้นนะครับเพราะว่าถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่น่าติดตามมากๆเลยโดยไอดอลทั้งสิบคนนะครับก็จะมีรายชื่อดังนี้นะครับฝ่ายชายห้าคนนะครับคนแรกนะครับนั่นก็คือซึนองนะครับสมาชิกจากวง ทู เอ เอ็ม นั่นเองนะครับตามมาด้วยจางฮยอนซึงนะครับที่จะเข้าร่วมมาเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมรายการนี้ด้วยนะครับจากนักร้องไอดอลฝั่งชายและไอดอลฝั่งชายคนที่สามนะครับที่เข้าร่วมรายการนี้นั่นก็คือแทอินจาก BlockB นั่นเองนะครับทุกคนตามมาด้วยอินซองนะครับจากวง SF ไนน์ นะครับที่จะเข้าร่วมในรายการ Double Trouble นี้ด้วยเช่นกันนะครับและคนสุดท้ายนะครับในฝั่งของไอดอลชายนะครับที่จะเข้าร่วมในรายการ Double Trouble นะครับนั่นก็คือคิมดงฮันจากวง WEi นะครับและนี่นะครับก็คือห้าคนนะครับจากฝั่งนักร้องชายนะครับที่จะเข้าร่วมในรายการนี้เพื่อมาโชว์ศักยภาพมาโชว์ skill การร้องเพลงนะครับรวมถึงมาเข้าแข่งขันใน mission นี้ด้วยนะครับแต่เราเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าแต่ละคนในฝั่งชายเนี่ยจะได้ duet กับนักร้องฝั่งหญิงคนไหนกันบ้างนะครับเรามาต่อกันที่นักร้องฝั่งหญิงกันเลยนะครับทุกคนนักร้องฝั่งหญิงอีกห้าคนนะครับที่จะมาเข้าร่วมในรายการนี้นะครับถือได้ว่าเป็นนักร้องหญิงสุดแซ่บเลยนะครับแล้วหลายๆคนเนี่ยก็มีชื่อเสียงโด่งดัง มากๆนะครับ ถ้าเราพูดชื่อออกไปแล้วเนี่ยทุกคนต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับ เริ่มกันที่คนแรกนะครับ นั่นก็คือ มันเดย์จากวง Weeekly นั่นเองนะครับทุกคนที่จะเข้าร่วมเป็นหนึ่งในนักร้องฝั่งหญิงของรายการนี้ด้วยนะครับ คนต่อไปนะครับได้แก่จอนจีอูนะครับจากวง KARD นั่นเองนะครับทุกคนวง KARD นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวง k-pop ทางเกาหลีนะครับที่น่าติดตามแล้วก็มีคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นการนำเอานักร้องหญิงแล้วก็นักร้องชายนะครับมารวมอยู่ในวงวงเดียวกันนะครับและเพลงของ KARD เนี่ยก็ถือได้ว่ามีเอกลักษณ์มีคอนเซปต์ที่เฉพาะตัวมากๆเลยนะครับใครเนี่ยที่อยากติดตามวง KARD เนี่ยก็ลองไปหา เอ็ม วี ไปหาเพลงของวง KARD ฟังได้นะครับสำหรับจอนจีอูก็เข้าร่วมในรายการนี้ด้วยนะครับคนต่อไปนะครับที่เข้าร่วมในรายการนี้นั่นก็คือมินจีนะครับอดีตสมาชิกของ ทู เอนนี วัน นั่นเองนะครับทุกคนเราเชื่อว่าทุกคนนะครับคงไม่มีใครเนี่ยที่จะไม่รู้จัก ทู เอนนี วัน นะครับแล้วก็คงจะไม่มีใครเนี่ยที่ไม่รู้จักมินจีจาก ทู เอนนี วัน นะครับเพราะมินจีนะครับถือได้ว่าเป็นน้องเล็กสุดแซ่บของ ทู เอนนี วัน เลยนะครับศักยภาพและก็ความสามารถของมินจีเนี่ยทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นเนี่ยรวมไปถึงก็ยังสามารถแรปได้เช่นกันนะครับมารอดูกันนะครับว่ามินจีจะปล่อยของในรายการนี้ขนาดไหนนะครับและนักร้องหญิงคนต่อไปนะครับนั่นก็คือ hyolyn นั่นเองนะครับทุกคน hyolyn นะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกจากวง Sistar นะครับที่ตอนนี้เนี่ยได้มีการแยกย้ายกันไปแล้วนะครับแต่ว่า hyolyn นะครับก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงเกาหลีนะครับยังคงทำงานเพลงทำผลงานเพลงเนี่ยปล่อยออกมาอยู่ตลอดเลยนะครับซึ่งผลงานเพลงของ hyolyn นะครับหลังจากที่ได้มีการแยกย้ายจากวง Sistar ไปนะครับก็มีความเป็นตัวเองสูงมากนะครับโชว์สเต็ปแดนที่สุดเซ็กซี่นะครับแล้วก็เผ็ดร้อนเร่าร้อนของ hyolyn รวมไปถึงการร้องนะครับที่มีความสามารถมากๆแล้วก็มีพลังเสียงสุดๆของ hyolyn นะครับถ้าพูดถึง hyolyn เนี่ยจะไม่มีใครนะครับไม่นึกถึงการร้องเพลงที่มีความสามารถมากๆของ hyolyn เลยนะครับถือได้ว่าเป็นไอดอลที่มีความเป็นดีว่าสูงมากๆเลยนะครับสำหรับ hyolyn ก็มารอดูกันนะครับว่าในรายการนี้นะครับ hyolyn เนี่ยจะโชว์ความสามารถออกมาได้ขนาดไหนนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า hyolyn เนี่ยเรื่อง performance นะครับไม่ว่าจะร้องเต้นเนี่ยสามารถเอาอยู่มากๆเลยนะครับสำหรับ hyolyn นะครับและสมาชิกฝั่งนักร้องหญิงคนสุดท้ายนะครับที่จะเข้าร่วมในรายการ Double Trouble ในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือโชอานั่นเองนะครับทุกคนหายหน้าหายตาไปนานมากๆนะครับสำหรับโชอาจาก AOA นะครับตอนนี้เนี่ยโชอากลับมาแล้วนะครับทุกคนถ้าพูดถึงโชอานะครับแน่นอนว่าก็ต้องนึกถึงเสียงร้องของโชอาเช่นกันนะครับเพราะว่าโชอาที่อยู่ในวง AOA นะครับได้รับตำแหน่งเป็น main vocal ที่ทรงพลังมากๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปล่งเสียงของตัวเองออกมาและทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขไปกับเสียงร้องเพลงของโชอาได้นะครับหลังจากที่โชอานะครับได้มีการออกจาก AOA นะครับแล้วก็พักรักษาตัวเกี่ยวกับโรคที่โชอาเป็นนะครับตอนนี้นะครับโชอาเนี่ยกลับมาร้องเพลงอีกครั้งแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มาเข้าร่วมในรายการ Double Trouble นี้ด้วยเช่นกันนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะตื่นเต้นกับการกลับมาร้องเพลงของโชอามากๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยโชอานะครับก็มาในลุคของของผมสีดำออกน้ำตาลนะครับซึ่งแปลกตาไปจากช่วง ก่อนๆนะครับที่โชอาเนี่ยมักจะย้อมผมบลอนด์อยู่เสมอนะครับทำเอาแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็อดใจรอรายการนี้กันไม่ไหวแล้วนะครับและนี่นะครับก็คือรายชื่อ สิบ ศิลปินไอดอลนะครับที่จะเข้าร่วมแข่งขันเข้าร่วมในรายการ Double Trouble นี้ด้วยนะครับทุกคนซึ่งรายการ Double Trouble นี้นะครับทุกคนก็จะมีการออกอากาศหรือว่ามีการ on air นะครับตอนแรกเลยในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมในเดือนนี้นะครับทุกคนถือได้ว่าอีกไม่กี่วันนี้นะครับเราเนี่ยก็จะได้ดูรายการใหม่นะครับที่น่าสนใจมากๆอย่างรายการ Double Trouble นะครับเป็นอีกรายการร้องเพลงนะครับที่น่าติดตามมากๆนะครับนอกจากว่าคอนเซปต์ของรายการนี้จะน่าสนใจนะครับตัวผู้เข้าแข่งขันหรือว่าตัวคนที่เข้ามาร่วมในรายการนี้เนี่ยก็ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นนะครับทั้งนักร้องฝั่งชายทั้งห้าคนนะครับแล้วก็นักร้องฝั่งหญิงทั้งห้าคนนะครับโดยนักร้องฝั่งหญิงนะครับทั้ง hyolyn แล้วก็โชอาเนี่ยถือได้ว่าหลายๆคนเนี่ยพูดถึงกันมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่รอรายการนี้อยู่ยังไงนะครับใครที่สนใจอยากดูรายการนี้เนี่ยก็มารอติดตามไปพร้อมๆกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับทุกคนหากว่ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับรายการ Double Trouble นี้นะครับเราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับอมก Podcast ไว้ด้วยนะครับหากใครนะครับที่แวะเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็ขอให้กดติดตามกันไว้หน่อยนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่กดติดตามไว้แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ